ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
ที่หอประชุมโรงเรียนแสงธรรมวิทยาตั้งอยู่เลขที่ เก้าห้าเก้า หมู่ สอง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ คณะผู้บริหารได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จ และมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กล้าคิดกล้าแสดงออก พัฒนาความคิดและการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกระบวนการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดีงาม ระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เกิดความรักความอบอุ่น เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ด้วยดีเสมอมาจากนั้นศาสตราจารย์ดรเสรีธรรมอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยา ได้เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้สด และถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ พร้อมทั้งกล่าวเปิดงานและรับชมชุดการแสดงของนักเรียนเช่น รำประกอบเพลงร้อยใจมากราบครู กล่าวต้อนรับ กล่าวแสดงความชื่นชมยินดีเป็นสามภาษา และร้องเพลงภาษาจีน การแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง เพลงเต้นยาง การแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลสอง เพลงพริกขี้หนู การแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลสาม กล่าวแนะนำภาษาอังกฤษ และร้องเพลงประสานเสียงเพลงอนุบาลรำลึก และการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึก และร้องเพลงประสานเสียง เพลงครูกระดาษทรายตามลำดับ
ความยินดีกับบัณฑิตใหม่ในโอกาสที่ประสบความสำ
ปรบมือหน่อยค่ะ เมื่อกี้นะคะก็
ถอยทำเป็นไปเคลื่อนไปกันระบบปัจจุบันนั้น
อ่ะปรบมือหน่อยค่ะ แล้วหันหน้า มอบมอบมอบเสร็จแล้วหันหน้าเวียนมาหาคุณครูที่บ้านหลังเก่าด้วยนะคะ
พอครับพอพอ
อ่ะนั่งเลยหน้าต่อหน้าผู้ปกครองของเราเลยนะคะอ่ะแถวที่สองแล้วก็มอบมอบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวแรกของเราแต่ยัง กอดแล้วหอมป้อนใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนให้ หน้าบุตรหลานของตนเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดี
ครับเป็น นักเรียนของ ที่
นะครับ ผมเอง ศิลป
ครับบอกก็ สอง สามขออีกครั้งนะครับ
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท